คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรตักที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับของมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรนะครับตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่เอาสูตร มังกรทองนะครับไปจับของไทยนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ62นะครับเกือบแตก3ตัวนะครับ562 762มันมา662นะครับก็ยินดีพี่น้องที่จับคู่จับวินนะครับผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับจากมังกรทองจากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ FC มิรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของ รัฐบาลไทยนะครับในปีพ.ศ. 2567 นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 17 แล้วนะครับพี่น้อง นะครับครั้งที่ 17 แล้วนะครับตั้งแต่ 17 มกราคมนะครับจนถึง 16 กันยายนนะครับก็10 เดือนแล้วเนาะนะครับ9 เดือน 10 จะเข้า 10 เดือนแล้วนะครับก็เลยอีก 2 เดือนก็จะสิ้นปี 67 นะครับตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับนี่ก็เดือน 10 แล้วนะครับข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่662นะครับผม37นะครับข้างบน662ข้างล่าง37นะครับ เลข6ตัวนะครับก็จะเป็น608นะครับ662นะครับบางท่านเอา60นะครับเป็นข้อสอบล่าง บางท่านก็เอา08นะครับบางท่านก็86นะครับสำหรับสปป.ลาวนะครับมันต่างกันตรงนี้ข้อสอบอะไรจะออก662แล้วก็ออก37จะไม่มาวุ่นวายภายถุงนะครับกับ68นะครับผมเนาะข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับออก3ตัวไปออกเลขล่าง37นะครับวันนี้ชุดวินของมังกรทองของเราก็มานะครับผม62ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของมังกรทอง จากทางช่องนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิวนำโชคพอโดยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับก็เป็นสูตรของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทอง สูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคาร ก็จะมาสรุปย่อยๆดูสำหรับข้อสอบไทยนะครับออกวันที่16นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับ16 กันยา6226มานะครับผมชุดวินนะครับ6226นะครับมาบนนะครับพี่น้องถ้ามา562นี่แตก3ตัวนะครับถ้ามา762นี่ก็แตก3ตัว นะครับมา962นี่ก็แตกนะครับเสียดายมันมาเบิ้ลหน้านะครับเป็น662เราก็ได้แค่26นะครับสำหรับชุดวินต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่1นะครับตุลาคมนะครับก็จะตรงกับวันอังคาร นะครับวันอังคารตัวเด่นก็จะมี3นะครับมี4มี1มี5มี7มี9มี0 0กับ9คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถกบคู่กบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับชุด3ตัวชุด2ตัวก็ได้นะครับสมมุติว่ามี0 1ก็จะมี1 0ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะพี่น้อง จะใช้สูตรมังกรทองทั้ง6ตัวเลยนะครับเด่นๆก็จะมีเลข0เลข1เลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข7นะครับสำหรับชุดวินนะครับใครชอบชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับคัดพิเศษนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้น วิ่งนะครับผมพี่น้องไม่เน้นรูดเนาะเพราะสอบรูดไม่ค่อยผ่านข้อสอบไทยไม่ค่อยเต็มนะครับคะแนนเน้นรูดอยู่ที่0แล้วก็1เน้นวิ่งนะครับพูดพี <laughs> เอาใครจะรูดก็รูดนะครับถ้าไม่อั้นเนาะนะครับ0กับ1นะครับสายวิ่งนะครับ สำหรับเด่น0นะครับเน้น วิ่งนะครับแอดจะเจาะจาก4คู่นะครับก็จะมี0 1 0 0แล้วก็จะมี0 2นะครับ0 3 0 4 0 5นะครับประมาณนี้ขยับมาฝั่งนี้นิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่น้องไม่เห็นมันไกลเหลือเกิน5005นะครับผมประมาณนี้นะครับใครกลัวพลาดก็จะเป็น01 05 07ก็ได้นะครับ09ที่คัดออกนะครับสำหรับตัวเด่นจะเจาะ4คู่สำหรับตัวที่2นะครับก็คือ1เน้นวิ่งใครจะรูดก็ใครจะเจาะก็ตามนี้เลยเนาะ01 นะครับ31นะครับ51แล้วก็71นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับเด่น1นะครับ สำหรับใครอยากได้น้อยคู่นะครับติ๊กให้นะครับก็ระวังอยู่ที่05นะครับ03นะครับ5 5 5 3 1นะครับ01นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับจุดเจาะ3ตัวนะครับ3ตัวเด่นนะครับก็ระวัง701นะครับ7011307นะครับ301103นะครับ041140นะครับแล้วก็450054นะครับ731137นะครับ370073นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบ ชุดเด่นนะครับ3ตัวจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยสำหรับเบิ้ลก็ตามตัวอักษรนะครับ0011ใครชอบเบิ้ลนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบก็บวกออกมาให้ได้เต็มที่ตามนี้สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับคู่หรือว่าบวกมาให้จับวินในตารางได้เลยนะครับงวดที่แล้วก็มา62ชุดวินนะครับใครไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วชื่นชอบนะครับงวดที่แล้วก็มา62ชุดวินนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ให้ทางช่องด้วยสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าเลขวิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ถูก3ตัวตรงๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ